หรูหราแต่เป็นส่วนตัวเหนือใคร ต้องที่ชู ราชเทวี คอนโดมิเนียมสุด exclusive ใจกลางกรุงเทพ ที่ออกแบบเพื่อตอบโจทย์คนเมืองที่ใฝ่หาความสงบ ท่ามกลางความสะดวกสบายและไลฟ์สไตล์เหนือระดับ เพียง 140 เมตร จากสถานีรถไฟฟ้า BTS ราชเทวี เพียงสถานีเดียวถึงสยามพารากอน สยามสแควร์ หรือเซ็นทรัลเวิลด์ ทำเลที่โอบล้อมด้วยศูนย์กลางธุรกิจ การศึกษา และแหล่งไลฟ์สไตล์ชั้นนำ โครงการชูราชเทวี มี 383 ยูนิต บนอาคารสูง 32 ชั้น ให้คุณได้สัมผัสความเป็นส่วนตัวอย่างแท้จริง สัมผัสแรงบันดาลใจในเดอะแกลเลอเรียล็อบบี้ และผ่อนคลายในพื้นที่สีเขียว Landscape and Garden ที่ช่วยกรองมลพิษ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน sky pool ที่ชื่อ The Lumina Pool สระว่ายน้ำลอยฟ้าพร้อมวิวมหานคร ดื่มด่ำศิลปะแห่งแสงและหินเหนือน่านฟ้า Sky Fitness หรือ The Active Club ฟิตเนสพร้อมอุปกรณ์มาตรฐานระดับโลก Exclusive Lounge พื้นที่พักผ่อนอย่างเหนือระดับที่สามารถใช้เวลากับคนที่คุณรัก ในชื่อที่คุณรู้จักคือ The Social Lounge พร้อมวิวเมืองเสมือนฉากหลังที่มีชีวิต ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง พร้อมเทคโนโลยี Smart Access ภายในห้องพัก ทุก detail ออกแบบมาอย่างใส่ใจ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตเหนือระดับ ด้วยรูปแบบห้องชุดที่หลากหลายทั้งซิมเพล็กและ loft เพดานสูง คัดสรรวัสดุพรีเมียม จนถึงฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตสมัยใหม่ พื้นที่ที่คุณได้พักผ่อน หรือสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆได้ทุกวัน ชูราชเทวี ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่คือคอนโดที่สร้างสมดุลของชีวิตการทำงานและการพักผ่อน ให้คุณมีเวลาส่วนตัวท่ามกลางความสะดวกสบายที่สุดในเมือง พบประสบการณ์การอยู่อาศัยที่แตกต่างได้ที่ชูราชเทวี สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนและชมโครงการกับทีมงานแสนสิริ หรือโทร 062-042-6558 และ Line OA เพื่อข้อมูลเพิ่มเติม ชูราชเทวี เพราะความสงบคือที่สุดของความหรูหรา